โอเค ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนอยู่กับแพรนะคะ ที่ช่อง onlyhalf ค่ะ ก็วันนี้ค่ะแพรจะมาสอนเพื่อนทุกคนนะคะ เล่นเพลงนะครับได้ไหมนะคะ ก็บอกเลยว่าเพลงนี้นะคะมีคอร์ดทาบ <laughs> โผล่มาสองคอร์ดนะคะ ซึ่งก็โผล่มาเยอะเหมือนกันนิดนึงนะคะ แบบโผล่มาแบบปานกลางปานกลางแล้วกันเนาะ เออซึ่งเพลงนี้นะคะ pattern เนี่ยแพรก็จะมาสอนเป็น pattern เดียวหลักๆเลยนะคะ ซึ่งสามารถเล่นได้ทั้งเพลงนะคะ งั้นไปเริ่มกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ก็สำหรับเพลงนี้นะคะสำหรับใครเนาะที่เล่นคีย์ปกตินะคะ ให้หนีบ capo ไปไว้ที่ fret สี่เนาะ ส่วนของแพรนะคะจะหนีบไปไว้ที่ fret หกนั่นเอง เออซึ่งจริงๆแล้วอันนี้คือแพรปรับเป็นคอร์ดง่ายที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วนะคะ แต่ก็ยังมีคอร์ดทาบเนาะโผล่มาสองคอร์ดนั่นเองนะคะ เพลงนี้ pattern หลักๆนะคะ ก็คือการดึงตบนั่นเองเนาะ ซึ่งแพรจะมาสอนเป็น pattern เดียวนะคะ ซึ่งสามารถเล่นได้ทั้งเพลงเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเล่นให้ดูเลยละกันว่าประมาณไหนเนาะ นะครับได้ไหมอย่าทำแบบนี้ อาการไม่ค่อยจะดีทุกทีที่ คืนนั้นเยี่ยมจ้องตา อย่าทำให้ฉันใจชาหยุดน่ารักสักวันจะได้ ไหมถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป ฉันคงทนไม่ไหวแน่เลย อ่ะคร่าวๆเพลงนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ซึ่งก็บอกเลยว่าเล่นไม่ยากนะคะ ไม่ยากเลยแบบไม่ยากเลยเนาะ โอเค pattern ของเพลงนี้นะคะ วิธีการเล่นก็คือ แค่นี้เลยนะคะ ก็จะเป็น pattern ของรอบหนึ่งนั่นเองนะ ซึ่ง pattern นี้นะคะ แพรก็สอนไปในหลายๆเพลงแล้วเหมือนกันเนาะ เออ วิธีการเล่นนะคะก็คือเบสดึงตบ ดึง ดึงตบ อ่ะ แค่นี้เลยนะคะ ซึ่งบอกเลยว่า pattern นี้นะคะ เล่นได้ทั้งเพลงกันเลยทีเดียวเนาะ เออ ซึ่งวิธีการดึงนะคะ ก็สายเบสนะคะ จะเป็นสายสีฟ้าหรือสีน้ำเงินนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นลูกศรไว้ให้เนาะ ส่วนดึงวงเล็บสามนะคะ ก็คือให้เพื่อนๆเนี่ยดึงทั้งหมดสามสายนั่นเอง ก็จะเป็นสามสายล่างนะคะ หรือว่าสามสายที่แพรไล่สีไว้ให้เนาะ ส่วนดึงวงเล็บสี่นะคะ ก็คือให้เพื่อนๆเนี่ยดึงทั้งหมดสี่สาย ก็จะเป็นสายเบสนะคะ แล้วก็สามสายไล่สี เดี๋ยวจะขึ้นให้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะสำหรับวิธีการดึงสายคร่าวๆนั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวลองไปฝึกเฉพาะเล่นกับคอร์ดอย่างเดียวแล้วกันเนาะ เพื่อนๆจะได้คล่องขึ้นนะคะ เอาสักคอร์ด C แล้วกันเนาะ สักสองรอบแล้วกันค่ะ โอเค หนึ่ง สอง สาม อ่ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ คร่าวๆเนาะสำหรับ pattern การตีคอร์ดนะคะ งั้นเดี๋ยวแพรนะคะจะพาเพื่อนๆเล่นเนาะตั้งแต่ท่อนแรกนะคะ ไปจนจบท่อนฮุกนั่นเองเนาะซึ่งแพรนะคะอาจจะมีตรงท่อนเชื่อมที่เสริมเข้ามานิดๆหน่อยๆนะคะก็ถ้าใครนะคะแบบเออไม่อยากเล่นตามแพรเนาะก็สามารถเอา pattern ที่แพรสอนเนี่ยไปเล่นได้ทั้งเพลงเลยนะคะ ส่วนถ้าใครอยากตามแพรเนาะก็เดี๋ยวจะขึ้นวิธีการเล่นให้ทางด้านนี้นะคะ แล้วก็คอร์ดขึ้นให้ทางด้านบนเนาะโอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่าค่ะ ก็ถ้าใครตามแพรไม่ทันเนาะอย่าลืมกดลด speed ได้เลยนะคะ ไปที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า หรือว่า ศูนย์จุดห้า ได้เลยค่ะ งั้นไปเริ่มกันเลยค่ะหนึ่งสอง เฝ้าดูนาฬิกา เลยเวลา เที่ยงคืน ฉันไม่อยากจะฝืน ต้องทนกล้ำกลืนเห็นภาพเธอ อยู่ในหัว มันชักไม่ปลอดภัย ก็เธอทำใจ ฉันเต้นรัวแค่เพียงเธอนั้นเดินสวนกัน มันทำให้ฉันแทบบ้าตายอยู่ตรงนั้น นะครับได้ไหมอย่าทำแบบนี้ อาการไม่ค่อยจะดีทุกทีที่ คืนนั้นเย็บจ้องตา อย่าทำให้ฉันใจชาหยุดน่ารักสักวันจะได้ ไหมถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป ฉันคงทนไม่ไหวแน่เลย ก็จะประมาณนี้เลยนะคะสำหรับเพลงนะครับได้ไหมนะคะ ก็ถ้าใครชอบเพลงนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้แพรด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครแพรสอนเพลงอะไรหรือว่าทำคลิปเกี่ยวกับอะไรเนาะอย่าลืมคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปได้เลยนะคะ งั้นวันนี้แพรไปละค่ะ บ๊ายบาย
Kimi No Toriko になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード。噂の Dreaming Girl 忘れないで。